อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดอันนี้นะ
ครับ
เป็นการทดสอบว่า
เดี๋ยวเขาจะสอบว่าเหรอครับ
ฟังแล้วตอบว่าเสียงที่ครูเมย์เล่นคือเสียงอะไรเดี๋ยวทวนให้หนึ่งรอบนะ
ครับ โด เร
มองตรง
มีฟา ฟาโซ โดโซ ลาที ที
ไม่มอง
ที โด โด โดโด ทีที ลาลาโซโซฟาฟามีมีเรเรโดโด
หันหน้าเข้ากระดานนะ ตัวที่ครูเมย์เล่นคือเสียงอะไรหันหน้าเข้ากระดาน
ครับ ครับ ครับ
หันหน้าเข้ากระดานเซต
ครับ เซตครับ มี มี โซ โซ ลา ลา โด โด ไมโครโฟนไม่ลอยเอโตโมเอสไซปา
ตัวนี้
มีเล เล มีฟา ฟา เลฟา คุณเมย์ครับ อ้าวคุณเมย์ครับ โดเรมีฟาโซ โด โซ ซอลฟามีเรโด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 
โอเค
อะไรครับ
ต่อไปเป็นเสียงจากอูคูเลเล่นะว่าเสียงอะไร
เหรอครับเหรอ
ตั้งใจนะ
ครับ ครับ ครับ
ดูว่าครูเมย์เล่นเสียงอะไร
เล่นเสียงอะไรครับ ที ที เล โซ ฟา โด ไหมครับ
ครับผม
ครับผม ก็ไม่เอา
จำนวนนะดูนะครูเมย์จะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลง
ครับ
pattern ดูว่าครูเมย์เล่นกี่รอบ
ครับ
ให้ฟังแล้วเล่นกี่รอบหันหน้าเข้ากระดาน
ไมโครโฟนใหม่เลย
ครูเมย์เล่นกี่รอบ
สองรอบครับ สองรอบใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
โหลโหลโหล
อ่ะทายนะ
โหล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 
ทายนะว่าเพลงนี้ที่ครูเมย์เล่น
โหลโหลโหล
ทายนะว่าเพลงนี้ที่ครูเมย์เล่นคือเพลงอะไร
If you ever want Call on me ครับ
เพลง
Call on me ครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องเหรอครับ
อ่ะทายว่าคอร์ดนี้ที่ครูไม่เล่นคือคอร์ดอะไร
คราวนี้เขาขออะไรครับ
ฟังนะฟังดีนะหลับตาหลับตา
อ่ะ
คอร์ดอะไรครับ
คอร์ด G ครับ A ครับ E minor ครับ C7 ครับ C ครับ
ถูกหมดเลยครับ
ถูกหมดเลยครับ